โอเค สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำเรื่องของการชำระเงินของ Samsung Finance Plus ของอ่าของ Samsung Experience Shop โรบินสันปราจีนกันนะครับ บางทีลูกค้าเขาอาจจะไม่ทราบวิธีการชำระเงินเนาะ เราจะมาแนะนำนะครับ บางคนอาจจะรู้แล้วนะครับ หรือยังไม่รู้ก็ดูคลิปนี้ให้จบแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ตัวของแอปที่ไว้ชำระเงินของ Samsung Finance Plus จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ ตัวแอปสีฟ้านี้ที่เป็นภาษาจีนเนาะ ที่เขียนว่า Samsung Finance Plus นะครับ ลองแตะเข้าไปเลย จากนั้นจะเข้ามาสู่หน้าของ Samsung Finance Plus นะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวของวงเงินที่ต้องอาชำระหรือว่ายอดที่ต้องชำระต่อเดือนนะครับ ตัวนี้นะ ก็จะขึ้นมาให้เลยนะครับ จะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จำนวนวันที่เหลือที่ลูกค้าที่ต้องชำระเนาะ อ่า จะเหลืออีก ยี่สิบห้า วันเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะเป็นของเลขที่สัญญานะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆของลูกค้านั่นเองนะครับ อ่า เราจะไม่ให้เห็นแล้วกันนะครับ ขั้นตอนในการชำระเงินนะครับ ก็จะคือ ก็คือเรากดที่ชำระเงินได้เลย จากนั้นนะครับ มันจะเด้งมาสู่หน้านี้นะครับ ชำระเงินออนไลน์เนาะ ตัวนี้จะแบ่งจ่ายเป็นเดือนหรือจะชำระทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ แต่เราจะแบ่งจ่ายเป็นรายเดือน กดชำระครับ อ่า จากนั้นมันจะเด้งมาที่เลือกการเลือกของ อ่า การเลือกธนาคารนะครับ ลูกค้ามีธนาคารอะไรก็เลือกเข้าไปเลยนะครับ อ่า ทดสอบเลือกกสิกรเข้าไป มันก็จะเด้งไปที่ตัวของแอปธนาคารเลยนะครับ ตัวนี้ แต่ว่า
อืม
<laughs> มันต้อง หรือใช้คนข้างๆก็ได้นะครับ ที่เขามีเงินอยู่ในบัญชีนะครับ ก็ใช้ตัวของชำระด้วยเงินสดนะ โชว์ คิว อาร์ Code ตัวนี้ให้เขาสแกนเท่านั้นเองก็จะเป็นการเสร็จสิ้นในการชำระตัวของ Samsung Finance Plus นะครับ แนะนำว่าห้ามเกินวันที่หนึ่งของเดือนถัดไปนะครับ ขอให้เป็นวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดชำระวันที่หนึ่งเครื่องล็อกทันทีนะครับ อันนี้ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กับช่องด้วยนะครับผม สวัสดีครับ